เคยไหม อยากเขียนอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายก็จบด้วยโพสต์สั้นๆ แค่ สองสาม บรรทัด แล้วก็คิดว่า เอาน่า สั้นๆ ก็คมได้ ผมบอกเลยนะ บางทีมันก็แค่ขี้เกียจฟังดูแรงใช่ไหม แต่รอฟังผมก่อน โพสต์สั้นๆน่ะมันง่าย เร็ว ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ลองคิดดูดีๆ นะ คุณกำลังสื่อสารกับใคร แล้วคุณอยากให้เขารู้สึกอะไร คนอ่านน่ะเขาไม่ได้โง่นะครับ เขาแยกออกว่าอันไหนคือคมที่เกิดจากการกลั่นกรองความคิด กับอันไหนคือสั้นที่เกิดจากความขี้เกียจ ผมไม่ได้บอกว่าโพสต์ยาวดีกว่าเสมอไป แต่ผมกำลังบอกว่าความคมมันอยู่ที่เนื้อในไม่ใช่แค่ความยาว เห็นโพสต์นี้ไหม สั้นแต่โดน เพราะอะไร เพราะมันแก้ปัญหาหรือตอบคำถามในใจคนได้ มัน connect กับความรู้สึกของเขา ถ้าคุณอยากให้โพสต์ของคุณคมจริงๆ คุณต้องลงทุน ลงทุนเวลา ลงทุนความคิด ลงทุนความเข้าใจ ลองถามตัวเอง ฉันอยากให้คนอ่านได้อะไรจากโพสต์นี้ ฉันจะช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ฉันจะทำให้เขารู้สึกอะไร เลิกคิดว่าสั้นแล้วจะคม เริ่มคิดว่าฉันจะสร้างคุณค่าให้คนอ่านมากที่สุดได้อย่างไร ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำได้ ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนไปอย่างที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน คลิปนี้ถ้าโดนใจฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะเอาเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีก และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนของคุณที่กำลังสั้นแต่ไม่คม